ค่ะจากคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนะคะ ข้อ 20 อรรถกถายาตัตถญาณ ญาณุเทศ ว่าด้วยยาตัตถญาณ เพราะปริญญาสามคือญาณในการกำหนดรู้นามรูป โดยประเภทนั้นแลเป็นญาตปริญญา ต่อจากนั้นก็เป็นตีรณปริญญา ในลำดับต่อไปก็เป็นปหานปริญญา ทั้งภาวนาการเจริญและสัจฉิกิริยา การทำให้แจ้งที่สัมพันธ์กับด้วยปริญญาสามนั้นมีอยู่ ฉะนั้นบัดนี้ท่านจึงยกเอาญาณทั้งห้า มีญาตัตถญาณเป็นต้น ขึ้นแสดงต่อจากธรรมนานัตตญาณ ก็ปริญญามีสามคือญาตปริญญา ตีรณปริญญา และปหานปริญญา ในปริญญาทั้งสามนั้นมีวินิจฉัยดังนี้ ปัญญาอันเป็นไปในการกำหนดลักษณะโดยเฉพาะโดยเฉพาะแห่งสภาวธรรมเหล่านั้นนั้นอย่างนี้ว่า รูปมีการแตกดับไปเป็นลักษณะ เวทนามีการเสวยอารมณ์เป็นลักษณะ ชื่อว่าญาตปริญญา วิปัสสนาปัญญาอันมีลักษณะเป็นอารมณ์ ที่ยกสามัญลักษณะแห่งสภาวธรรมเหล่านั้นเหล่านั้น ขึ้นดำเนินไปโดยในเป็นต้นว่า รูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ชื่อว่า ตีรณปริญญา ก็วิปัสสนาอันมีลักษณะเป็นอารมณ์ที่เป็นไปในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยสามารถแห่งการละสัญญาว่าเที่ยงเป็นต้น ชื่อว่าปหานปริญญา บรรดาปริญญาทั้งสามนั้น ญาณตั้งแต่สังขารปริเฉทญาณ คือญาณในการกำหนดสังขารธรรม จนถึงปัจจยปริคหญาณะ คือญาณในการกำหนดปัจจัย เป็นภูมิแห่งญาตปริญญา ก็ความเป็นใหญ่แห่งการแทงตลอดลักษณะเฉพาะแห่งสภาวะธรรมทั้งหลายนั่นแหละย่อมมีในระหว่างนี้ ญาณตั้งแต่กลาปสัมมสนญาณ คือญาณในการพิจารณาสังขารธรรมโดยกลาป จนถึงอุทยัพพยานุปัสสนาญาณ คือญาณในการเห็นอยู่เนืองๆ ซึ่งการเกิดขึ้นและดับไปของสังขารธรรม เป็นภูมิแห่งตีรณปริญญา ในระหว่างนี้ ก็ความเป็นใหญ่แห่งการแทงตลอดสามัญลักษณะนั้นนั่นแหละ ย่อมมีในระหว่างนี้ ญาณตั้งแต่ภังคานุปัสสนาญาณ คือญาณในการเห็นอยู่เนืองๆ ซึ่งความดับไปแห่งสังขารธรรม ขึ้นไปเป็นภูมิแห่งปหานปริญญา ก็จำเดิมแต่นั้นไป ความเป็นใหญ่ย่อมมีแก่อนุปัสสนาเจ็ด อันให้สำเร็จ การละสัญญาวิปลาสว่าเที่ยงเป็นต้นได้อย่างนี้คือ เมื่อพิจารณาเห็น โดยความเป็นของไม่เที่ยงย่อมละนิจจสัญญาได้ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความเป็นทุกข์ย่อมละสุขสัญญาได้ เมื่อพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตาย่อมละอัตตสัญญาได้ เมื่อเบื่อหน่ายก็ละความเพลิดเพลินได้ เมื่อคลายกำหนัดก็ละราคะได้ เมื่อดับกิเลสก็ละสมุทัยได้ เมื่อสละคืนก็ละความถือมั่นได้ บรรดาคำเหล่านั้น คำว่าปัญญาที่รู้ยิ่ง อภิญญาปัญญา ได้แก่ปัญญาเป็นเครื่องรู้ตามสภาวะมีรูปนลักษณะ คือความแตกดับไปเป็นลักษณะเป็นต้นแห่งสภาวะธรรมทั้งหลาย จริงอยู่ปัญญานั้นเรียกว่าอภิญญา เพราะอธิบายด้วยอภิศัพท์ที่มีอรรถะว่างาม ว่าความรู้งดงามด้วยสามารถแห่งการรู้สภาวะธรรมเหล่า